ปาลินมาแล้วจ้า กดติดตามให้ปาลินหน่อยนะจ้า
จะไปไหนนะ
ไปเล่น
ไปค่ะ
สงกรานต์
ไปเล่นสงกรานต์ไปเลย
ปาลินได้ยินเสียงเพลงก็โชว์สเต็ปส่ายสะโพกนิดหน่อยก่อนเข้างานสงกรานต์นะครับ
โอ้ โหดูสิเขาทำปราสาททรายกันเยอะเลยเราไปดูเนาะเฉยๆเราเล่นไม่ได้นะ โอเคไหม แล้วเราค่อยกลับไปเล่นที่บ้าน
วันนี้ปารินจะพาทุกคนไปเที่ยวงานก่อเจดีย์ทรายที่วัดปรือคันจังหวัดศรีสะเกษนะครับทุกคนที่นี่เขาก็ยังมีการก่อเจดีย์ทรายอยู่เลยนะครับที่นี่เขาก็จะก่อเจดีย์ทรายแบบชาวบ้านนะครับทุกคนให้ชาวบ้านมาร่วมแรงร่วมใจกันก่อเจดีย์ทรายโดยแต่ละหมู่บ้านก็จะก่อเจดีย์ทรายเป็นรูปทรงต่างๆครับทุกคนร่วมแรงแข่งขันกันมากเลยทุกคน
อันไหนอันนี้เหรอ หนูชอบอันนี้เหรอ
ก่อเจดีย์ทรายนั้นสะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจกันของชาวบ้านในแต่ละหมู่บ้านนะครับที่นี้เขาก็จะมีการแข่งขัน การประกวดความสวยงามของเจดีย์ทรายด้วยนะครับ
ปารินดูอันนี้สิ
9กับ
อันนี้สวยไหม
เหลือ9กับ5
สวยไหม
เหลือหมู่5กับหมู่19
ไปเดินไป
19ต่อสักครู่นึง
ปาลินน้อยเห็นเขาเล่นทรายแล้วก็อยากเล่นทรายด้วยกันกับชาวบ้านเลยครับ มาดูชาวบ้านก่อเจดีย์ทรายกันครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างหมู่บ้านในตำบล นี้กันนะครับ เห็นไหมครับทุกคนร่วมแรงร่วมใจแข่งขันกันทำเจดีย์ทรายมาอย่างสวยงามเลยครับทุกคน
หลังจากให้คะแนน ในส่วนสองครั้งหลังจากนั้น
ว้าว
เสร็จทุกช่องแล้วก็นำส่งที่มิตรมาอาตมาจะไป
โอ้เหมือนฝนจะตกเลย
คอมพิวเตอร์อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันเทียบตรงที่สุด
ดูสิ ดูสิทุกคนเขาร่วมมือใจกันประดับดอกไม้ปารินเห็นไหม
เที่ยงตรง
น่า
ใช้เครื่อง
เขาประดับดอกไม้กันสวยอันนั้นสวยไหม มีดอกดาวเรืองเยอะๆสวยไหม
ชัดเจน
ปาลินชอบอันไหน
ลงชื่อผู้ได้รับมอบหมายก็คือท่าน
อันนี้เหรอ
หมายเป็นกรรมการ ประกาศ คะแนนประกาศรางวัลเป็นหมู่หนึ่งไป
อันนี้สวยไหม
หมู่หนึ่งขึ้นแสดงลำดับแรกประกาศแสดงจบเราก็ประกาศเลยว่าหมู่หนึ่งได้ลำดับที่
ว้าว อันนี้สวยไหม
1กับ19
สวยไหมคะ
ยังไม่มา
สวยไหม สวย
5กับ19
ไปเดินต่อไปไปดูอันนู้น
19มาแล้ว5กับ19
เอา มา
ญาติโยมท่านใดมีกล้องโทรศัพท์ถ่ายให้ชัดๆก็ ถ่ายไว้ให้หน่อยเด้อ ถ่ายไว้ให้หน่อย ถือว่าเป็น
สวยไหม
ภาพที่มีทรงคุณค่า
โอ้ยมาดูมาดูหัวพญานาค
ขอโทษนะภาพทำไมเก็บไว้นาน
มาดูมาดู
ก็ย้อนไปถึง20 ปีก็มีภาพนะเก็บไว้หมด
โอ้
ตั้งแต่วัด้
โอ
ไม่มีกล้องดิจิตอล
สำหรับคลิปนี้ปาลินน้อยได้พาทุกคนมาชมงานก่อเจดีย์ทรายที่วัดปรือครันได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปช่องปาลินปาลิงน้อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน